พี่โอ๊ต เอ้าคอม เป็นไง สบายดีไหม ไม่ได้เจอตั้งหลายปี แล้วนี่ยังทำงานอยู่บริษัทพี่น้องกันอยู่ไหม
สบายดีพี่ ตั้งแต่พี่ลาออกไป ผมก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการแทนพี่อะ
ดีแล้วล่ะ แกทำงานเก่งอยู่แล้วนี่ เหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการแล้วล่ะ
ก็ใช่นะสิพี่ ว่าแต่พี่เหอะ จากผู้จัดการ ทำไมมาเป็นคนต๊อกต่อยแบบนี้อะ <laughs> พี่โอ๊ต นี่ฟ้า แฟนผม ฟ้า นี่พี่โอ๊ต อดีตผู้จัดการบริษัทพี่ แต่ดูตอนนี้สิ โคตรกระจอกเลยอะ
ถ้าพี่คอมไม่บอกว่าเคยเป็นอดีตผู้จัดการเนี่ย หนูแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยนะคะ ดูจากสภาพการแต่งตัวแล้วเนี่ย น่าจะเป็นได้แค่คนสวนอะ
เออ แล้วนี่มาทำอะไรที่นี่ล่ะ
วันนี้มันหยุดอะ ผมก็เลยพาแฟนมาขับรถเล่น หาของอร่อยๆกิน แล้วก็มาพักรีสอร์ทนี้ ตามประสาคนมีเงินแบบเงินมันเหลืออะ
ดีจังเลยเนาะ ชีวิตแกดูมีความสุขดี มีแฟนก็สวย มีชีวิตที่สุขสบาย
ก็ใช่นะสิพี่ หน้าที่การงานก็ดี มีแฟน แฟนก็สวย ไม่เหมือนพี่หรอก พี่นี่โง่มากเลยนะ ลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการ มาเป็นคนต๊อกต่อยต๊อกต่อยอะไรแบบเนี้ย
พี่อยู่แบบนี้พี่ก็มีความสุขดีอยู่แล้ว
เออ พี่โอ๊ต พี่ก็อายุขนาดนี้แล้วนะ ยังไม่มีแฟนอีกเหรอ ผมว่านะ พี่หาคนมาดูแลได้แล้วนะ
โธ่พี่คอม ดูสภาพมันสิ แบบนี้ผู้หญิงที่ไหนเขาจะไปเอาอะ
นั่นน่ะสิ พี่นี่แต่งตัวโคตรกระจอกเลยอะ รถก็ไม่มีขับ มาเดินต๊อกต่อยแบบเนี้ย ผู้หญิงที่ไหนเขาจะทนลำบากด้วยวะพี่ฮะ <laughs> ดู โอ้ เสื้อผ้ากางเกงเลยนะ
อ้าว พี่โอ๊ต มาอยู่นี่นี่เองอะ หนูตามหาพี่ตั้งนาน พี่หายไปไหนมาคะ
พอดีพี่ไปดูเขาจัดสวนใหม่มาน่ะ
แล้วสองคนนี้คือใครเหรอคะ
อ๋อ นี่คอมลูกน้องที่ทำงานเก่าพี่น่ะ
อุ๊ย บังเอิญจังเลยนะคะ เราสองคนเจอกันอีกแล้วนะ
คนสวยจ้า จะมาดื่มกาแฟเหรอ มานั่งดื่มกับพี่ไหม มีผัวเฉย
พี่คะ
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ
โยนคะ ดาวว่าเรารีบกลับบริษัทกันเถอะค่ะ คุณนาโทรมาบอกว่ามีเอกสารให้พี่ต้องเซ็นเยอะเลยอะ แต่ว่า พี่ต้องกลับบ้านไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ก่อนนะ ดูสิเนี่ยเหงื่อเต็มตัวไปหมดแล้ว
ได้จ้ะ
คุณจะรู้ครับนาย
ใจมาก
นาย หมายความว่า
นายผมเป็นเจ้าของรีสอร์ทนี้ และเป็นประธานบริษัท PNK Group ครับ
เจ้าของรีสอร์ทนี้
ทำไม ตกใจทำไมวะ คอม ฉันจะบอกให้นะเว้ย คนเราจะสูงจะต่ำเนี่ย เขาไม่ได้วัดกันที่เสื้อผ้าที่สวมใส่ ไม่ได้วัดกันที่ฐานะหรือเงินทอง แต่เขาวัดกันที่จิตใจว่ะ เออดาว เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี้ยเรามีคุยงานกับคุณฟู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอดีเลย ช่วงบ่ายนี้ฉันมีคุยโปรเจกต์ใหญ่กับคุณฟู่ประธานบริษัทแก เดี๋ยวยังไงฉันจะ
พี่โอ๊ตพี่ผมผิดไปแล้วผมมันตาต่ำเองพี่อย่าถือโทษโกรธผมนะครับพี่โอ๊ตผมขอร้องแล้วพี่
โอ๊ย จำไว้นะคอม แกอย่าเที่ยวไปดูถูกใครเขาแบบนี้อีก ไม่ว่าเขาจะแต่งตัวยังไง ฐานะแบบไหน เขาก็เป็นคนเหมือนแกนั่นแหละ ต่อให้แกจะอยู่สูงแค่ไหน แกก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกใครทั้งนั้น จำไว้ ไปจ้ะ สูงหรือต่ำ เขาวัดกันที่จิตใจ ไม่ใช่ฐานะหรือเงินทอง ต่อให้อยู่สูงแค่ไหน ก็ไม่มีสิทธิ์ดูถูกใคร